สวัสดีค่ะ มาพบกับมิกะทาโร่นะคะ การดูดวงนี้ไม่ได้เจาะจงตัวบุคคลนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ขอให้รับแต่สิ่งดีๆไปนะคะ วันนี้เราจะมาดูดวงรักรีเทิร์นนะคะ ของชาวธาตุดินนะ ชาวธาตุดินคือราศีพฤษภกันย์มังกรนะคะ ประจำเดือนมิถุนายน 2566 นะ เรามาดูกันว่าชาวธาตุดินนะคะ ที่ยังรอคนรักเก่าที่จะกลับมาหรือว่าจะกลับไปรีเทิร์นกับคนรักเก่านะ หรือว่าจะมีแนวโน้มที่จะได้รีเทิร์นคืนดีกันไหมนะคะ เรามาดูพลังงานของชาวธาตุดินก่อนนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ 2ถ้วยค่ะ 3เหรียญ Nine of Cups นะคะ 9เหรียญค่ะ Nine of Pentacles 7ถ้วยค่ะ 4ถ้วย เขายังโกรธยังงอนอยู่นะ Justice Temperance ค่ะ ตามมาด้วย The Hanged Man นะ โอเคค่ะ สำหรับชาวธาตุดินนะคะ พลังงานของคุณนะคะ สำหรับคนที่รอคนรักเก่า คนที่รอรักรีเทิร์นนะ ก็บอกเลยนะคะ ว่ามีพลังงานที่จะกลับมาคืนดีรีเทิร์นกันนะ เหมือนในตอนนี้นะคะ เขารอโอกาส เขารอเวลา เขารอจังหวะที่จะเข้ามาอยู่นะ เหมือนกับเขาก็ยังไม่กล้า กลัวกังวล กลัวว่ากลับมาแล้วอาจจะไม่ได้รับการ feedback อะไม่ได้รับคำตอบตรงกับใจเขาก็ได้นะ แล้วว่าเขากลัวคุณไม่ให้โอกาสเขาในตอนนี้เขากลัวเขากังวลใจอยู่นะคะ ก็บอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ระหว่างคุณกับเขานะ จะได้สานสัมพันธ์กันแบบรักกันมากขึ้นกว่าเดิมอะมันเป็นเหมือนรักแรกพบอีกครั้งหนึ่งระหว่างคุณกับเขานะคะ ก็บอกเลยว่าเขาคิดมากคิดเยอะ คิดในหลาย ๆ เรื่องนะ แล้วก็กลัวคุณไม่ให้โอกาสเขา กลัวคุณแบบมีคนอื่นไปแล้วหรือเปล่า หรือว่ามีใจให้ใครไปแล้วหรือเปล่า กลัวว่ากลับมาแล้วจะเก้อนะคะ ก็บอกเลยว่าในตรงนี้เขาคิดเขาทบทวนอยู่นะ อยากกลับมาในความสัมพันธ์ อยากกลับมาเริ่มต้นใหม่ อยากกลับมาชัดเจนกับคุณอีกครั้งหนึ่ง The Hangman นะคะ The Hangman เขาคิดกังวลใจ กลัวคุณไม่ให้อภัย กลัวคุณไม่ให้โอกาสเขา เขารอเวลาเขารอจังหวะที่จะกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็บอกเลยว่าในตอนเนี้ย ถึงคุณอาจจะยังไม่เห็นเขา แต่เขาตาม follow up คุณอยู่ เขาก็ดูคุณอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ ไม่กล้าที่จะเข้ามาอย่างเต็มตัวนะคะ แต่บอกเลยว่าอีกไม่นานนี้แหละค่ะ เขาจะกลับเข้ามาในความสัมพันธ์ จะมีการติดต่อ contact กลับมาพูดคุยก่อนนะ เบื้องต้นแล้วเนี่ย เขากลัวที่ว่าคุณจะไม่ให้อภัยเขา เขากลัวที่ว่าเขากลัวว่ากลับมาแล้วเนี่ย คุณมีคนอื่นไปหรือยัง ประมาณนี้เนาะ ที่เขาคิดที่เขาเป็นกังวลอยู่ในตอนนี้นะคะ เหมือนสถานการณ์ที่คุณกับเขาเลิกลากันไปอะค่ะ มันจะอาจจะมาจากความไม่เข้าใจกัน อาจจะมาจากความแบบ ทัศนคติมุมมองที่ไม่ตรงกันน่ะ มันเหมือนจบกันด้วยการทะเลาะจบกันด้วยการแบบงอนกันแล้วเหมือนกับก็ห่างๆกันไปเลยอะค่ะ ไม่ได้มีการเคลียร์ใจกันนะ ในตรงนี้มันก็เลยทำให้เขาแบบไม่กล้าที่จะกลับมาแบบโดยปัจจุบันทันด่วนนะคะ ก็บอกเลยว่าแนวโน้มที่จะกลับมาครั้งนี้มันดูแล้วเป็นพลังงานบวกดูแล้วเป็นพลังงานความรักที่ดีนะสำหรับชาวธาตุดินนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูพลังงานของเขากันนะ ว่าเขาคิดที่อยากจะกลับมาในความสัมพันธ์นี้ไหมคะ พลังงานของเขาจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่ใบแรกนะคะ Strength 10 เหรียญ Page of Pentacles Page of Swords ตามมาด้วย 5 เหรียญนะคะ Queen of Cups King of Pentacles นะคะ พลังงานของเขายังรักอยู่นะ ยังรักยังรอ แต่ก็ ความที่เหมือนมีเรื่องขัดอกขัดใจกันอะแล้วว่าเหมือนคุณเป็นเด็กดื้อ คุณเป็นคนเอาแต่ใจสำหรับเขาอะเขาก็เลยไม่ค่อยที่จะกล้ากลับมาเนาะ พลังงานของ The World นะคะ พลังงานของ9ไม้และ 6 เหรียญค่ะ ก็ชัดเจนเนาะด้วยพลังงานของเขาแล้วนะคะ เขายังรักเขายังรอเขายังอยากที่จะมีคุณในความสัมพันธ์อยู่นะ ยังไงแล้วคุณเป็น safe zone ของเขาคุณเป็นคนที่ถูกสเปคถูกใจเขาอยู่นะคะ Strength เข้ามาอยากอยู่ใกล้ๆคุณยังไม่อยากที่จะมีคนอื่นอะเหมือนยังใครก็ไม่มีใครก็ไม่ดีเท่าคุณ พลังงานของ10เหรียญเป็นคนที่ถูกใจเป็นคนที่แบบ ยังไงแล้วเขาคิดว่าคุณนี่แหละใช่ที่สุดสำหรับเขานะคะ Page of Pentacles ยังรักยังรออยู่นะ Page of Swords นะคะ อย่างที่มิกะบอกไปแล้วเนอะว่าเขามองคุณเป็นเด็กดื้อมองคุณเป็นคนที่แบบเอาแต่ใจตัวเองเนาะในข้อนี้เขาก็รู้สึกว่าเขากลัวๆอยู่ พลังงานของ5เหรียญค่ะ เหมือนกับว่าเขากลัวว่า เขาจะไม่ได้การตอบรับที่ สมหวังอะมันจะไม่ได้อย่างดั่งใจเขาอะที่ผ่านมาเขารู้สึกอ้างว้างโดดเดี่ยวเดียวดายนะ ที่แบบห่างจากคุณไป เขารู้แล้วว่าไม่มีคุณแล้วมันอยู่ไม่ได้อะมันทำใจไม่ได้นะคะ ในหลายๆคู่ก็บอกเลยว่าเป็นไปได้ว่าในสถานการณ์ในตอนนี้นะ เหมือนที่ผ่านมาค่ะ เขารู้สึกว่าเขา ดูแลคุณไม่มากพออะเหมือนความรักความสัมพันธ์ที่ผ่านมามันขาดการดูแลเอาใจใส่กันนะ พลังงานของ Queen of Cups ค่ะ พลังงานของ King of Pentacles ใจยังรักใจยังรอแต่ก็รู้สึกหวั่นใจหวาดใจหวั่นใจอยู่นะว่า คุณจะไม่ให้โอกาสเขา คุณจะไม่แบบเปิดใจยอมรับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ พลังงานของ The World นะคะ พลังงานของ9ไม้นะ แล้วก็ตามมาด้วย6เหรียญนะคะ ก็บอกเลยว่ายังไงแล้วมุมมองความรักของเขาอะโตขึ้นเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะ ทัศนคติของเขาอะค่ะ ค่อนข้างที่จะแบบ มุมมองมันกว้างอ่ะ มันไม่ได้แบบรักรักเลิกเลิกหรือว่ารักเล่นๆอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ เขาต้องการจริงจังกับความสัมพันธ์นะ พลังงานของเก้าไม้ค่ะ พลังงานของเก้าไม้นะคะ เขาก็ยังกลัวยังกังวลอยู่ว่าจะกลับไปแล้วมันจะเจอกับปัญหาเดิมๆเรื่องเดิมๆหรือเปล่าระหว่างคุณกับเขาก็บอกเลยว่าปัญหาระหว่างคุณกับเขาค่ะ เป็นปัญหาเรื่องการ เอาแต่ใจกันนี่แหละค่ะ ที่ไม่แบบลดลาวาศอกให้กันเนาะในบางเรื่องเท่านั้นนะคะที่มันเป็นปัญหาเดิมๆซ้ำๆปัญหายุกยิกกวนใจนะ ที่ทำให้คุณกับเขาน่ะ โกรธกันงอนให้กันแล้วก็เป็นประเด็นกันมานะ พลังงานของ6เหรียญค่ะ เขาอยากจะกลับมาในความสัมพันธ์ แล้วเขาเป็นคนที่ดูแลเทคแคร์คนรักเป็นอย่างดีนะ คนคนนี้นะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีน้ำใจนะ เป็นคนมีน้ำใจ เป็นคนที่ ถ้ารักใครแล้วก็เหมือน เขาก็พยายามที่จะ เหมือน win-win นะคะ 50-50 เนาะ เหมือนแชร์กันนะคะ มีอะไรก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะ ระหว่างคุณกับคนรักนะคะ ในตรงนี้ก็บอกเลยนะคะ ว่าเขายังอยากมีคุณอยู่ในความสัมพันธ์นะ ยังไงแล้วพลังงานค่อนข้างที่จะดีเลยทีเดียวค่ะ ระหว่างคุณกับเขาในตอนนี้นะ โอเคค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าเขารักคุณไหมคะ เขาจะกลับมารีเทิร์นคืนดีในที่นี้เขารักคุณไหม ขอพลังงาน3ใบค่ะ 4ไม้นะคะ Queen of Pentacles นะ ตามมาด้วย3ไม้ค่ะ ก็บอกเลยว่าเขารักคุณนะ เขาก็รักคุณ เขาก็อยากที่จะจริงจังกับความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ที่ผ่านมายังไงแล้วใจเขายังมีคุณ เขายังไม่อาจที่จะลืมคุณได้นะ แล้วเขายังคิดถึงคุณอยู่นะคะ ยังคิดที่จะอยากกลับมาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่งนะ ก็บอกเลยนะคะว่า ชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรนะ ที่ยังรักที่ยังรอคนรักเก่าอยู่นะคะ เหมือนกับว่ายังไงแล้วเขาก็ยังดี เขาก็ยังใช่สำหรับคุณนะ บอกเลยว่ามีพลังงานที่จะกลับมารีเทิร์นคืนดี มีพลังงานที่จะกลับมาคุยกันได้อีกครั้งหนึ่ง บอกเลยว่าการกลับมาครั้งนี้ค่อนข้างที่จะมีความเข้าใจกันมากขึ้นกว่าเดิม เหมือนกับว่ามันมี ประสบการณ์แล้วอะค่ะ มันได้ผ่านได้เจออุปสรรคกันมาแล้วเนาะ ก็รู้แล้วว่าอะไรดีไม่ดี ก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะ ถ้ายังรักยังอยากมีกันอยู่ในความสัมพันธ์นะ ค่ะ ยังไงแล้วมิกะก็ขออวยพรให้ชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภกันมังกรนะ ได้ สมหวังในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ ขอให้ได้กลับมารีเทิร์นคืนดีกัน แล้วก็ขอให้ความรักความสัมพันธ์มั่นคงนะ ค่ะ แล้วกลับมาพบกับมิกะทาโร่ได้ใหม่นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ